ค่ะทุกคนทิปนะคะ วันนี้นะคะทิปก็จะมาตอบคำถามสำหรับใครหลาย ๆ คนที่ถามเข้ามาว่าดรอปริชคืออะไรนะคะ ทุกคนดรอปริชนะคะ คือแหล่งรวบรวมอาหารเสริมทั้งหมดนะคะ และก็นะคะรับตัวแทนแบบไม่ต้องสต็อกสินค้าแม้แต่ชิ้นเดียวนะคะ ทุกคนสินค้าในบริษัทเขาเนี่ยมีมากกว่านะคะ 20 แบรนด์ที่เราขายค่ะทุกคนโดยที่ไม่ต้องสต็อกนะคะ เวลามีออเดอร์เข้ามานะคะ เราสั่งออเดอร์ในบริษัทนะคะ ใส่ชื่อที่อยู่เบอร์โทรลูกค้าทางบริษัทเนี่ยเป็นคนจัดส่งสินค้าให้ แล้วที่สำคัญนะคะ ทุกคนสำหรับใครที่ขายสินค้าไม่เป็น บอกเลยว่าที่นี่เรามีกลุ่มสอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสอนปิดการขายนะคะ สอนยิง ad โฆษณานะคะ และก็สอนนะคะ สอนการทำระบบอะไรทั้งหมดเลยนะคะ จะบอกว่าที่นี่นะคะ มีระบบรองรับดีมากระบบ support ไม่ต้องจัดส่งสินค้าเอง ไม่ต้องสต็อกเองนะคะ ไม่ต้องตากแดดตากฝนไปส่งสินค้าอีกแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวทิพย์จะมายกตัวอย่างสินค้าในบริษัทให้ทุกคนดูเลยนะคะอ่ะตัวนี้ก็จะเป็นตัวคอลลาเจนนะคะทุกคนตัวคอลลาเจนตัวนี้นะคะ ก็สามารถขายได้เหมือนกันนะคะ ผิวสวยใสโดยที่ไม่ต้องสต็อกอ่ะต่อมานะคะ ทุกคนก็มีตัวเซรั่มชาสกินนะคะ ตัวนี้นะคะ ใครที่เป็นฝ้านะคะ เป็นฝ้าเป็นกระหนาๆตัวนี้ก็คือแบบโอ้โหเอาไปใช้ดีดีไม่พอดีแล้วบอกต่อได้เงินด้วยค่ะทุกคนนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ Sleeping Mask จ้า ตัวนี้ Sleeping Mask สำหรับใครที่แบบว่าหน้าเนี่ยผิวหน้าไม่อิ่มน้ำนะคะ หน้าแบบไม่สดใสไม่สว่างตัวนี้มาร์กหนึ่งซองหนึ่งคืนรู้เรื่องเลยค่ะมีอีกมีอีกมีอีกนะคะ ตัวนี้ก็เป็นแป้งตลับนะคะ ทุกคนเป็นแป้งพับนะคะ ของช่างแต่งหน้าระดับแบบว่าโอ้โหมือหนึ่งของประเทศไทยเนี่ยเขาทำแป้งออกมาตัวนี้นะคะ เป็นแป้งพับนะคะ ทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้นะคะ คนที่เป็นตัวแทนซื้อในราคาตัวแทนก็ได้ขายก็ได้กำไรอีกจ้า แล้วก็มีตัวบำรุงดวงตาใครที่มีปัญหาด้านดวงตาก็ตัวนี้เลยจ้านะคะอ่ะมีอีกตัวไฟเบอร์นะคะโอ้เยอะมาก ตัวนี้นะคะตัวไฟเบอร์นะคะ ตัวนี้นะคะที่ช่วยในเรื่องระบบขับถ่าย ช่วยในเรื่องน้ำหนักใครมีกลิ่นตัวนะคะ ตัวนี้ก็คือแบบ1ซองหนึ่งซองก่อนนอนตื่นเช้าขึ้นมาเข้าห้องน้ำแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะแน่นอนเลยค่ะทุกคนตัวนี้หุ่นเพรียวมากจ้า แล้วก็ยังมีตัว XS อีกนะคะ ทุกคนตัว XS นี้นะคะ ช่วยในเรื่องอะไรบ้างสำหรับคนที่แบบว่าออกข้างนะคะ ขาใหญ่นะ ตัวนี้จะช่วยแขนใหญ่เงี้ยจะช่วยในเรื่องกระชับสัดส่วนนะคะ หุ่นแบบไซส์ S อ่ะ ตัวนี้นะคะ XS จ้า และก็